สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดี FC ที่ฮักแพง บ่ว่าสิอยู่ทางใกล้หรืออยู่ทางไกลพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องหมวย
กราบสบายดีป้าลุงสุขุสุคน
มื้อนี้กะ
มื้อนี้ก็
เฮาพาน้องหมวยมาพี่น้องเอ้ย
มาที่เก่าที่เดิมที่เฮามาเมื่อวานนี้ที่ปู่บอยเพิ่นพามาเนาะ ยินข่าวเฮาน้องมวยก็บ่เคยมาจักเทื่อมาเห็นเพิ่นเมื่อวานนั่นแหละ
คิดสงสารเนาะ
เพิ่นว่า เพิ่นมากินนม
นม
กับขนมสมวยก็เลยคิดอยากให้คิดจะซื้อให้เพิ่นกินเนาะ
แม่น เฮากะบ่มีดอกพี่น้องเอ้ยแต่กะ
โดย
อยากให้เฮามาเฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะน้องหมวย
แล้วเงินที่แม่เพิ่นฝากมาวันก็เฮาก็มาซื้ออันนี้ก็
สงสาร หมดไปกะ
มอบให้ไปนำกันเด้อแม่เด้อทำบุญไปนำกันแม่จ้า
โดย
ก็
เฮากะ
สิขึ้นเอาขึ้นไปให้เพิ่นเลยเนาะเพิ่น
โดย
ก็นอน
เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เฮือนซานลานแป้นเพิ่นก็คือพี่น้องเห็นหั้นแหละ ไปเฮาก็สิขึ้นไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อ้าวลงกินข้าว นั่งกินบ่ได้แล้วนอนกิน แต่น้ำมันยังใส่เต้านะใส่โอ่งบ่ได้ น้ำใส่เต้ากิน
ได้ยินว่ามื้อวานนี่เพิ่นอยากกินนมว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ช้างอันนี้ อีช้างอันนี้ถูกอยู่บ่อีหยัง
แล้วก็ขนมว่าซั่น
ถูดสิจะปาก
ถูกว่าว่าอีหยังอันนี้
<laughs>
ถูก่อนเด้อ
นี่คือ
ถูงามๆ
แม่นบ่แนวหมัก
นีน่า
แม่นบ่แนวหมักอันนี้ แบบนี้บ่หมัก
ตู้ยกมือ
เพิ่นว่าน้องสาวว่ามักดีน่าดีน่าดีน่างาดำแม่นบ่
อย่างงี้ว่าเพิ่นมัก
กะขนม
นีน่าแล้วก็ขนมก็
แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมักกินแบบใดเฮาก็ซื้อแบบนี้มาเนาะ
แม่น
เพราะมันอ่อนนะ
ได้ดอกขันอ่อนนะ
มันนุ่มมันอันนั้นมันอาจสิ
กินอยู่บ่
กินง่ายพี่น้องเอ้ย
ดีใจบ่
โอ้
โอ
ย้คืน
ย
<laughs>
เอาไว้กินเด้อ
เป็นคือ
เฮ็ดให้กินหยัง
โอ้ยสิละเผาเขาเผามาให้
ลาบเทา
เอามาปรับในช่วงเพิ่นหลับเท่าเลยพี่น้องเอ้ย
พากันกินข้าวเช้าบ่
โอ้ กินแล้วแล้ว
หลังจากที่เฮามามื้อวานนี่ก็ เฮาก็ ได้ยินว่าน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย อยากกินนมว่าซั่น
แม่น
น้องมัวเพิ่นก็เลย
แวะซื้อนมเนาะมื้อนี้ตั้งใจมาพี่โดยตรงเนาะ
แวะซื้อนมมาให้พี่น้อง แม่น
แวะซื้อนมกับขนม
เฮาก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยแต่ก็
แต่ว่าแบบคิดเอ็นดูสงสาร
แม่นเฮาก็บ่เคยเห็น
แต่เฮาสิเพิ่น เฮาก็บ่เคยเห็นเลยเฮาก็มาเห็นผู้เดียวว่านี่เทื่อเดียว่เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
แม น น้ำใจเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย มีหยังก็ช่วยเหลือกันไปเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดแม่น
เฮา เฮามีเนาะ กินข้าวแล้ว กินข้าวเช้าแล้วบ่ กินแล้วบ่
กินแล้ว ยกมือกินแล้ว
เพิ่นกินข้าวแล้วว่าซั่น เพราะว่ามื้อวานนี่ก็ แม่ทางเมืองนอกเพิ่นก็ ฝากเงินมาให้ก็600 บาทก็ต้องขอขอบใจเพิ่นมื้อนี้เฮาก็ หลังจากที่เฮามากับปู่บอยมื้อวานนี่เฮาก็มาเห็นสภาพเพิ่นเนาะพี่น้องแบบว่าเฮาก็สงสาร
ยัง ยังก็
และได้ยินว่าเพิ่นอยากกินนมเพราะว่าเพิ่นกินนมอิหยังก็ดีน่าบ่
ดีละกาดำ
ดีน่างาดำเฮาก็เลย ซื้อมาก็น้ำใจเล็กๆน้อยๆแล้วเฮาก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยแต่ก็
คิดอยากหาย
คิดอยากให้
อยาก กิน
จักหน่อยสิมี จักหน่อยสิมาดราม่าว่าบ่ควันนั่นบ่ควันนั่นนี่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
ยา
กินข้าวกับยังมื้อเช้า เนาะ ได้ยังกินเช้า
เอออีหยังเลยลูก
ได้ยังกิน
ปิ้งหมู
อ๋อ
เอ
กินข้าว
อ
พระเจ้าเอามาใหู
กับปิ้งหม
้
เพิ่นกินข้าวกับปิ้งหมูพี่น้องเอ้ย
พระเจ้ามาให้คนเตี้ย
กินข้าวกับปิ้งหมู แซ่บบ่ แซ่บบ่กินข้าวกับปิ้งหมู
ไอ้หยังตำหยังน่ะ
ตำยัง
บอกเฮ็ดหยัง ช่อยช่อยช่อยเออ
ซอย ซอยเป็นตอนเป็นตอน
แค่เดียวว่าตำซะก่อน
โอ้เพิ่นก็หัว
ก็เพิ่นหัวก่อน
เพิ่นแม่ว่าบ่ถือเพิ่นหัว
เออ บ่ฮู้ทองนั่นนะ
โอ้
เอ
แต่อยู่นำพระเจ้าบ่โอ้ยยามดำไห้ดำหน้าก็เพิ่นอยู่บ่
อ ผู้น้อยๆนี่เพิ่นเป็นล่ามให้ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าเอื้อยเพิ่นใส่ไปซื้อหยังก็ไปว่าซั่น บ่าวขวัญก็ได้ยินมากับปู่บอยเมื่อวานได้มีโอกาสมาพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบใจปู่เพิ่นที่พามา
โดยเฮาก็ได้มาเห็นเนาะ
ได้มาเห็นตัวจริงพี่น้องเอ้ยในแต่ก่อนก็ บ่าวขวัญก็ได้เห็นแต่ในคลิปก็บ่คิดว่าสิเป็นจั่งซี้ ปั๊บมาเห็นตัวจริงก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยสงสารขนาด
เพิ่นนั่นใส่แพมเพิร์สเนาะ
แม่น
บ่ได้ไปบ่ได้
ใช้แพมเพิร์สพี่น้องเอ้ย
ถ้าลุกนั่งก็ต้องนั่งอยู่ในอันล้อ
ก็เฮือนซ่านล้านแป้นเพิ่นก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง ใช้แพงพอแพงเพิร์สมันก็สิแพงแพมเพิร์สนี่ก็พี่น้องเอ้ย ค่าใช้จ่ายมันก็หลายเนาะน้องมวยเพราะช่วงนี้ก็หาหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยเป็นช่วงโควิด
ทางก็บ่มีแล
สิไปรับ้จ้างไผก็บ่ได้เพราะว่าช่วงนี้มันโควิดหนักระบาดพี่น้องเอ้ย
ว
เฮาก็ได้มีโอกาสคือ เว้าอะไรมาเห็นเมื่อวานนี่ก็ คิดอุตนสงสาร ก็เลยชวนน้องมวยมาในมื้อนี้เพราะน้องมวยเพิ่นก็อยากมาแหน่ ก็เพิ่นว่าอูต้นมามื้อวานนี่ก็ว่าบ่เคยเห็น ได้ยินน้องเพิ่นว่าอยากกินนม แล้วก็ขนม แล้วก็
แนวเพิ่นมัก
แนวมักพี่น้องเอ้ย ก็เลยพาน้องหมวยมามื้อนี้ ก็เฮาก็ตั้งใจมานี่แหละ
ຫຼັງຈາກຫຼົກຫຍ້າແລ້ວ.
ແມ່ນ ເຮົາກໍຫຼົກຫຍ້າໄຮ່ຫຍ້ານາກໍບໍ່ທັນແລ້ວຄັກດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ມີໂອກາດແລ້ວກໍໄດ້ມາເຫັນ.
ມັກຢູ່ບໍ່? ມັກຢູ່ບໍ່ຂະໜົມແບບນີ້? ຫຼືວ່າມັກແຕ່ອົມຍິ້ມບໍ່ຈັກ? <laughs> ມັກແຕ່ອົມຍິ້ມບໍ່ຈັກ? ເພາະວ່າເພິ່ນໃຊ້ນ້ອງໄປຊື້ອົມຍິ້ມມື້ວານ. ເອົາມາມື້ວານ. ຖ້າເກີດວ່າຜູ້ໃດມີນ້ຳໃຈໃສສັດທາຢາກຝາກ ຢາກຊ່ອຍເຫຼືອຫັ້ນນະ ຊ່ອຍເຫຼືອທາງດ້ານການໃຊ້ຈ່າຍແພມເພີດ ຫຼືວ່າ
ແມ່ນ.
ນົມເນີຍ ຂະໜົມນົມເນີຍກະຕິດຕໍ່ເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ ເວົ້າຈາກັນໄດ້ ກະຫຍັງກໍເອີ່ຍຊື່ເຟສ
ເຟສເຮົາກະໝວຍບ້ານດອນ ໂດຍເຂົ້າມາໄດ້ ຫຼືວ່າຢາກຕິດຕໍ່ທາງປູ່ກໍໄດ້ ປູ່ບອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະ
ຕິດຕໍ່ໄດ້
ຊ່ວຍເຫຼືອກັນໄປໃນຊ່ວງນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາກະສົງສານ ມາເຫັນເພິ່ນແນວນີ້ກໍໄດ້. ຖາມວ່າບ່າວຂວັນມີບໍ່? ກະບໍ່ມີດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ກະຢາກຊ່ອຍ ຈັກໜ້ອຍຊິເອົາໄປດຣາມາວ່າແນວນັ້ນແນວນີ້ກະບໍ່ແມ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແມ່ນ ເຮົາໃຫ້ສ່ຳເຮົາມີ ເຖິງຊິບໍ່ຫຼາຍ ແຕ່ເຮົາກະດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເວລາລົງດຳນາເພິ່ນຢູ່ກັບໃຜ?
ຢູ່ກັບຜູ້ນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ຢູ່ກັບນ້ອງນີ້ບໍ່?
ຢູ່ກັບນ້ອງ ລູກນ້ອງສາວ.
ເອີ ລູກນ້ອງສາວ. ຫຼານ.
ຄືນຍົກແຂ້ງຍົກຂາຂຶ້ນໄປສູງໄດ້ເດີ ເຫັນຮີເດີນະເດີ. ແຫ້ງຖ້າໄດ້ໃສ່ໃຫ້ຊະ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອາບນ້ຳເນາະ.
ເພາະວ່າເພິ່ນກໍບໍ່ທັນອາບນ້ຳ
ພີ່ນ້ອງ. ມາແຕ່ລ້ຽງຄວາຍ.
ໄດ້ຍິນຂ່າວເພິ່ນມັກແຕ່ງໂຕໄດ໋.
ຢູ່ຂຶ້ນໄປອີກແລ້ວ.
ແມ່ເພິ່ນກະລາບເທົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາບເທົາ ຫາກະມາກະປັບມາປັບ ເພິ່ນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ.
ເຮົາກໍລືມເກັບໝາກໄມ້ມາເນາະ.
ແມ່ນ ໝາກໄມ້ມີຢູ່ເຮືອນ ເຮົາກໍລືມ ພໍ່ເພິ່ນກໍບອກມາວ່າ ໂອ້ຍ ເອົາໄປໃຫ້ອັນອາແດ່ກວ່າຊັ້ນ. ເຮົາກໍ
ໂດກ
ດົກຢູ່ ແຕ່ເຮົາກໍລືມພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ
ມາສຸດໜ້າ
ມາສຸດໜ້າພຸ້ນແຫຼະ.
ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມາປັບຖືກລາບເທົາຫຼືບໍ່.
ໃນເຮືອນມັນບໍ່ໄດ້ເປັນໄດ໋.
ເອີ ຢູ່ເຮືອນນະຫຼາຍຫຼາຍ ມີຢູ່ 20 30 ນະເຮີ້ຍ ຍ່ອງລະຊອຍ ຍັງຫາກບໍ່ໄດ້ກິນ.
ພໍ່ວ່າເອົາເມືອໄປໃຫ້ອາແດ່ກວ່າວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ກະພາເອົາມາແດ່ ເພາະວ່າເຮົາກະຍາກວຽກຍາກງານ ແລ້ວກະລືມກັນໄປ. ຄືທີ່ເວົ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າຜູ້ໃດມີອັນນ້ຳໃຈໃສສັດທາພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຊ່ວຍເຫຼືອທາງດ້ານ
ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນ ແມ່ນ ທາງດ້ານອັນ
ຕໍ່ໄດ້ທັງສອງຊ່ອງທາງເລີຍ ທີ່ບ່າວຂວັນເວົ້າໄປ.
ທາງດ້ານເຮົາກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງດ້ານຊ່ອງນ້ອງມວຍ ຫຼືວ່າເຟສບຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຟສບຸກກັບມວຍບ້ານດອນ ຫຼືວ່າຕິດຕໍ່ໄປທາງປູ່ບອຍກໍໄດ້ ເຖິງກັນເບິດພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກ່ອນເພິ່ນກະ ເຮົາກະຊິເວົ້າແນວນີ້ຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ກ່ອນເນາະ ເພິ່ນກະລົດເຂັນ ເພິ່ນໃຊ້ລົດເຂັນ ລົດເຂັນໂຕກ່ອນນະຂາດແລ້ວ ອັນນີ້ກະມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີແມ່ນບໍ່ອານີ້ ເພິ່ນກະໄດ້ຝາກເງິນມາຊື້ ກໍຕ້ອງຂອບມຸກຂອບໃຈເພິ່ນທີ່ເພິ່ນຊ່ວຍເຫຼືອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນກະຍັງບໍ່ພໍພີ່ນ້ອງ ມັນກະຍັງຫຼາຍຢູ່ເນາະນ້ອງມວຍ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ວ່າແພມເພີດບໍ່ ເພິ່ນບັດໃຊ້ແພມເພີດໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ແພມເພີດ ບໍ່ຈັກແພມເພີດ ບໍ່ຈັກນົມ ຄ່າຢູ່ຄ່າກິນນີ້ແຫຼະ ມັນກະຊິລຳບາກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ມັນກະຊິໄປຫາຫຍັງບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າຄືເຮົານີ້ມັນກະຊິພໍໄດ້ຢູ່ ມັນບໍ່ມີອັນອຸປະສັກອີ່ຫຍັງ ແບບວ່າມັນຍັງພໍໄປໄດ້ເນາະສາວມວຍ ແຕ່ນ້ອງເພິ່ນເບິ່ງສະພາບແລ້ວກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຊ່ວຍເຫຼືອຕົວເອງບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນຫະ
ແບບເຮົາຍັງວ່າຄົບ 32 ຢ່າງ.
ດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ກອດໄວ້ເລີຍ. ແມ່ເພິ່ນກໍເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ເຮົາກໍມາ ບັດມາປັບເພິ່ນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພ ເຮົາຊິເວົ້າຫຼາຍຢ່າຫ່າງພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກນີ້ກໍເຮົາກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອງນ້ອງມວຍເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ. ຈັ່ງໃດກໍສະບາຍດີ.